สบายดี
ไป
มาหาแหย่มดแดงกับ
สบายดีสบายดีสบายดีเด้อทุกๆคนกำลังสิไปแหย่ไข่มดแดงกับท่านแม่ <laughs> สิได้หรือบ่ <laughs> พ่อแม่สิเฮาสิได้อยู่บ่
ว่านี่แล้วเหรอ
<laughs> พุ่นแหละสิรอลงไปพูนพุ่นแหละหาแหย่ไข่มดแดงเขา เขาบอกว่าไข่มันตรงอยู่นะมันเป็นแม่เป่งอยู่จักรจี้เออจักรจี้ว่ะจักรจันทร์แม่งอีกะหองโพดเนาะขนาดค่ำแล้วยังแดดเนาะแม่เนาะสามโมง
สามมื้อบดแดดก็ค่ำเลยมันคือเขาหลอมหัว
อืม กะสร้างไป
ยากเขาไหม
อืมเฮารอเฮาเฮารอไปฮอดหน้าพะทะปอนนะแม่เนาะไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ไข่มดแดงนี่ไข่มดแดงว่าสิได้บ่
ลูกหัวหน้าเฮาดำหน้าอย่างเงี้ย
อืมผ้าดำนี่ก็งามอยู่ได้มีขี้งงขี้งูอะ
อืม
ไปหาแย่ไข่มดแดง
เดี๋ยวเรา
อันเด้แม่เบิ่งเบิ่งแม่นบ่ห้างมดแดงห้างหาอันเขาแย่ละหวะเขาแย่แล้วแงะใส่ปวดเออแม่ห้างใหญ่อยู่ไหนแม่แน่บ่เห็นข่อยสิแย่เจ้ากะข่อยสิแย่เจ้ากะจับกล่องบ่ได้เออแม่เข้าอยู่แม่มีอยู่แม่เออแค่คอยสิเข้ากระตาอยู่บ่ล่ะ
ว่า
คนอยู่เทิงพุ่นพูน
เขาอยู่ดอก
เข้าอยู่หวะเข้าอยู่เข้าอยู่ได้ได้แม่เป่งก็เอาแม่เป่งไปขัวเนาะ
เอาบ่ได้ได้ยังจะ
ไปเหมียง กินเมียง เบิดละบ่ <laughs> ใช่แม่ใช่สิมีจักโตบ่ได้มี
บ่มีบ่
<laughs> ตลก <laughs> นั่งแม่ โอ๊ย
ความเลิก
ลืมไปเมื่อกี้ ลืมว่าถือกล่องเมื่อกี้เดี๋ยวแฟนกล่องหนีว่าตลกอีหลี แย่ลงมาฮอด แย่
ชอบ
แย่ลงมาฮอดเพราะว่าเฮ็ดกระตาขวำ ตลก บ่ได้สักบ่ได้สักกะไข่หนึ่งขวำทิ่มเบิด
มึงเนี่ยดอกอะไรที่มันเลอะเทะ
อืม ดอกตะแหวง เนาะ ดอกตะแบงมันหล่น ให้เจ้าอะไรแง่
เออ ถ่าย
อืม แม่ขอเขาแย่แล้วมันเป็นห้างใหม่มันก็เลยบอกนี่ มันเป็นห้างใหม่เขาแย่ล่ะ
อีซอยมันหาแหกขามันคือได้เลย
ก็เขาแย่แล้วมันก็เลยเฮ็ดห้างใหม่หั่นน่ะ
เนาะ
อืมมันก็บ่มีเขาเฮ็ดห้างใหม่เขาแย่ล่ะ ไปแม่เฮาเลาะไปพุ่นแหละแถวใกล้ๆเขาแย่เบิดแล้วแหละ
แม่แม่เลาะไปมัน
เขาแย่แล้วเขามันก็ มันก็เฮ็ดห้างใหม่มันก็บ่มีไง ไม้ก็หนักเนาะ ไม้เรามันหนักมันใหญ่
เอาแม่ขายนั่น
อืม <laughs> บ่ได้บ่ได้เราก็ซื้อกินแม่เอ้ย
ได้ที่ยัง
เออเออ ทางพุ่นเขาก็แย่พู้
ได้เลย
ทางพุ่นเขาก็แย่
คุณเราห้ามมาหลอกมัน
อือเราก็เลาะขึ้นมาทางนี้
ตามไปหน่อยคุณอ่าน
ตก ต้นแก่นี่ค่ะ หากเจ้า บ่ฮัก ก็บ่ต้องหนักใจ ดอก
มันเป็นต้นแก้ให้บนเลย
อยากจบขอเพียงให้บอก อย่าหลอกทำเป็น ห่วงใย ไปลุ้นกันว่าสิได้จักถ้วย เขาปล่อยปลาเขาปล่อยปลานิล ปล่อยปลานิลปล่อยปลาขาวโอ้ย หลายได้นี่ ปล่อยปล่อย สิได้อยู่บ่เด้ ฝนบ่ตกแห้งๆ เออมื้อ มื้อคืนนี่คือจังว่ายิบๆอยู่แล้วแม่เจ้าได้ยินเสียงบ่ <laughs> ได้ยินเสียงยิบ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 ตัวเองหึมาแล้วตัวเองอ่ะฝนกำลังดีใจป้า
อ๋อ
ผัดบ่ตก
อันนั้นก็ต้องยาง
อีแม่อยากกินผักกระโดนผู้ผักกระโดนหลายเลย
ต้องยางก็บ่ได้ซื้อมาใส่
เต็มต้นผักกระโดน เมียทั้งหมากมัน มันกำลังสิเป็นดอก เจ้า <laughs> หมากมันก็ไปกินแซ่บได้เขาอ่ะเนาะแม่ มันบ่แซ่บผักกระโดนมันต้องเอาผักกระโดนพุ่มผักกระโดนขาวนะไปหาผักกระโดนพุ่มนี่ล่ะ สิได้กินอยู่บ่ ใครได้ยินเสียงนั่นห้อง อีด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  โอ้ยเมื่อยเด้ รอมาหอดไก่ <laughs> มันบ่ได้แล้วมันเมื่อย ถ้าได้มันก็บ่เมื่อย เขาแย่ก่อนเบิดล่ะ เดี๋ยวแต่ห้างห่าง อืม อืม และเลาะขึ้นไปเทิงผม เลาะขึ้นไปหม่องต้นไม้หลายๆไปเห็นก็จะแม่นห้างใหญ่ ใหญ่แต่แต่ห้างกันเลย สุเพชรแต่มีไข่อยู่
เขาแย่แล้ว มันก็ก่อใหม่
บ่มีไข่ดอกแม่บ่มีไข่ดอก ห้างมันก่อใหม่
เขาก่อใหม่หมูแย่เบิด
ปะปะ เขาหาขายเบิดหาว่าท่านเขา หาขายตลาด หาแง่ขาย อิหยังก็เป็นเงินเป็นคำคู่มือนี่เนาะ อันนี้ห้างต่ำๆน้อยๆก็แง่เอาโลดนะ เพื่อว่าได้แม่บ่ได้ไข่ก็ได้แม่เป่งมัน
มีแต่หางที่ใหญ่เลย
<laughs> ผักกระโดนแวะเก็บผักกระโดนเสียวผักกระโดนมากินกับละ
นอกก็บ่ได้
เห็นบ่ไผเห็นไก่ปลาน่ะนั่น สองเอาใส่ละฝุ่นฝุ่นสองสามโต ไก่ปลาไก่ปลามันมากินน้ำ ไผเห็นไก่ปลาแน่น่ะ สองสามโตเมื่อกี้นี่ แล่นลงพุ่นแหละพุ่นนี่พุ่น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  พุ่นพุ่น ลูกกับแม่ โอ้ย มีแม่เสี่ยวเด้ แม่เสี่ยวไล่เอาผ้าสโลงคุบโลด แม่น้อยนะ เขาไปเขากับเขากับจูดถิ่มเนาะก็ไฟ น้องน้องปลาเถานี่เป็นตับ ปลาบ่อนบ่อนอยู่ไหนหุ่นตาป้าหลายอีหลี ปลาแต่อยากสวนเราเนาะสวนเบาพม่านะเห็น สวนเบาพม่ามางุ้ม แบบนี้เงื่องเขียดได้ได้เพราะว่า แต่ แต่สมัยน่ะสมัยไอ้นั้นข่อยยังเฮียนน่ะ นี่แหละมาพากันมาเยื่องเขียดแถวนี้หลายหลายเขียดเขียดน้อย แล้วก็น้องนี่แหละแต่ก่อนเคยมางุ้มปลาอยู่ แต่ก่อนโอ้ยพากันมาลงมากินอยู่นี่ปลาหลายเด้นี่ บ่อนอยู่ เราคือบอกมาลงเนาะ หลายได้แม่ผู้เบิ่งนี่น้ำแบบนี้
คนละมาตึก
อืม
แต่เขาหลักมาตึกมาหล่อ
อืม นี่แต่ คนเขามาหาหลักแล้วมาหลักงุ้ม แต่คลองหน้าบ่ได้มาเฝ้าเขาก็มาลักงุ้มกิน ปัดไปอยู่บ้านพอ
อืมไปปักซัด
ปากสั้น ปากสั้นทางใดนะแม่
ท่านคือเรียกจัน
อ๋อ ยังได้บ่ฮอดสิบห้างซ้ำถึงหาห้างว่าย่างมานี่
อืม
<laughs> ตั้งว่าอึดอีเนาะ
จะห้างเขาแหน่ด้วย
<laughs> มีแต่ห้างเขาแย่เบิด บ่เป็นหยัง บ่ได้เฮาก็ซื้อกิน จบ อืม แต่อีต้นห้างหมูแดงแม่ข้อยนี่ ห้างน้อยๆ ห้างเป็นตา
มีไข่ด้วย
มีแต่แม่มันอะไรแม่ไปไป ปล่อยมันไปเป็นแม่พันธุ์ สิลงทุนเอ่อแบบขนาดนี้เนาะพุ่น ลงทุนปลูกมันขนาดนี้ ต้องจ้างคนไทยเลยเนาะ
อืม
ถ้าบ่จ้างคนไทยก็สิปลูกสิขุดได้จั่งใดสิขุดเองป๊าผู้
จ้างเขา สี่หาล้านผู้ใด
ขุดเองขุดบ่ไหวเด้อนี่ดินแก่นไหน
จ้างอันนั้นจ้างเขาไทยให้สี่หาล้านผู้
อือ อือโอ้ก็ยอมเสียนะถ้าเสียขนาดนั้น
เนี่ยผู้สิขุดเอามา
เขาสิขุดไว้จ้างเขานั่นแหละ โอ้ย สิไปสรุป ว่าเฮาแย่ได้บ่ไปสรุปในกระตาก่อนอย่ากลัวไอ้แม่ <laughs> รอแบบ รอหอบที่ มันบ่มีห้าง ไปทางใดก็มีแต่คนแหย่ทางใดก็มีแต่คนแหย่ เขาก็แหย่ทั้งกินทั้งขายเนาะ ก็จักสิได้อยู่ไส โอ้ย จะเบิ่งผิวข่อยกับแม่ข่อย ได้ แต่อีตน โอ้ยแม่
แต่นะก็รู้
<laughs> ก็มันบ่มีเนาะ หาก็บ่ได้ <laughs> ได้น้อยเดียวบ่น้อยละตัวบ่มีทั้งในกระตาบ่เป็นหยังซื้อกินเอาแม่เอ้ยมันบ่มีหั่งเขาหาเบิด
ขึ้นแรงนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเด้อ ก็ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อ แม่สบายดีนะแม่
สบายดี
โดยไปแล้วสบายดีเด้อ
สบายดี